Highlight of the Month Entertainment Variety ประจำเดือนพฤศจิกายน พบกับเรียลลิตี้ของ ห้า ผู้เชี่ยวชาญการออกแบบภายใน กับไอเดียสไตล์การประดับตกแต่งที่แตกต่างกัน พวกเขาต้องใช้ความสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ เพื่อเปลี่ยนแปลงบรรยากาศภายในบ้านหลังเก่า ให้ออกมาถูกใจเหล่าลูกค้าที่ไม่มีปัญหาด้านงบประมาณ ความยากของงานนี้คงหนีไม่พ้นการทำงานออกมาให้ถูกใจกลุ่มลูกค้าเหล่านั้น Million Dollar Decorator ซีซั่นหนึ่ง ทุกเย็นวันอังคารเวลา หกโมงห้าสิบนาที เริ่มวันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ ทาง Star World HD TOT iptv ช่อง สามศูนย์สี่ เหล่านักตกแต่งเค้กมืออาชีพ พร้อมเผยไอเดียและเคล็ดลับการตกแต่งหน้าเค้กขั้นเทพ ในการแข่งขันที่เฟ้นหาสุดยอดนักออกแบบเค้กที่สวยงามและอลังการงานสร้าง ร่วมกับแขกรับเชิญพิเศษสุด Exclusive นิโคล คิดแมน เซลีน ดิออน รีฮาน่า และเหล่าเซเลบริตี้ชั้นนำอีกมากมาย ที่จะมามอบความบันเทิงให้คุณผู้ชมในรายการ Planet Cake ทุกวันพฤหัสบดีเวลา หกโมงห้าสิบนาที เริ่มวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ทาง Star World HD TOT iptv ช่อง สามศูนย์สี่ ซีซั่นล่าสุดของ Ghost Hunter เมื่อเจสันและแกรนท์คู่หูนักสืบเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติ พร้อมทีมสำรวจ ยังคงนำเราไปตรวจสอบสถานที่แห่งใหม่ ที่ว่ากันว่าเต็มไปด้วยอนูวิญญาณและความอาถรรพ์ Ghost Hunter ซีซั่นแปด ทุกวันพฤหัสถึงวันศุกร์ เวลาหนึ่งทุ่มตรง เริ่มวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ ทาง thrill TOT iptv ช่อง ห้าศูนย์ห้า มหกรรมคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ของดาราและศิลปินแดนกิมจิ ก่อนที่จะมาเป็นงานประกาศผลรางวัลระดับเอเชีย mnet Asian Music Awards ย้อนรอยไปกับภาพบรรยากาศงานเทศกาลดนตรีที่คุณไม่ควรพลาด The Classic mnet Asian Music Awards mnet เค เอ็ม Music Festival mnet เค เอ็ม Music Festival ปี สองพันเจ็ด วันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน เวลา หกโมงเช้า mnet เค เอ็ม Music Festival ปี สองพันแปด วันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน เวลา หกโมงเช้า mnet Asian Music Award ปี สองพันเก้า วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน เวลา เจ็ดโมงสี่สิบห้า นาที ติดตามทุกความประทับใจของงานประกาศผลรางวัล The Classic mnet Asian Music Award mnet เค เอ็ม Music Festival ทาง Channel M เอช ดี TOT iptv ช่อง สามศูนย์หก ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงตรง เริ่มนับถอยหลังสู่งานประกาศผลรางวัลครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่าศิลปินแดนกิมจิ Channel M ได้รวบรวมภาพบรรยากาศงานประกาศผลรางวัล mnet Asian Music Awards ในอดีตมาให้รับชมกันอย่างจุใจ ใน mnet Asian Music Award Countdown mnet Asian Music Award ปี สองพันสิบ วันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน mnet Asian Music Award in Singapore ปี สองพันสิบเอ็ด วันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน mnet Asian Music Awards in Hong Kong ปี สองพันสิบสอง วันเสาร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน รวมนับถอยหลังสู่งาน mnet Asian Music Awards ได้ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงตรง ทาง Channel M เอช ดี TOT iptv ช่อง สามศูนย์หก จากประวัติศาสตร์อันยาวนานของ mnet Asian Music Award พร้อมให้คุณได้สัมผัสงานประกาศผลรางวัลครั้งยิ่งใหญ่ของเกาหลี ที่พบศิลปินมากหน้าหลายตาจากเกาหลีและศิลปินต่างชาติอีกมากมาย รับชมกันแบบสดๆได้ทาง Channel M เอช ดี กับงานประกาศผลรางวัล mnet Asian Music Awards in Hong Kong ประจำปี สองพันสิบสาม ถ่ายทอดสดพร้อมกันกว่า เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เปิดพรมแดงเวลา สี่โมงเย็น และเริ่มการแสดงสดตั้งแต่ หกโมงเย็นเป็นต้นไป รับชมรีรันได้ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เวลา ห้าโมงเย็น ทาง Channel M เอช ดี TOT iptv ช่อง สามศูนย์หก ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบส่งตรงถึงบ้านคุณตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายน TOT iptv More than just ที วี.